ร้านฮว๋าติ่มซำตัวจริงเรื่องเมนูสไตล์จีน มีเดลิเวอรี่ในแอป Makan แล้วนะครับ ร้านเด็ดสไตล์จีนขวัญใจคอติ่มซำอยู่แถวซอยจำเนียรเสริม ถนนประดิษฐ์มนูธรรม เขตวังทองหลางนะครับ บรรยากาศข้างในคือนั่งได้ชิลๆ เมนูส่วนใหญ่ของร้านเนี่ยจะเน้นเป็นแนวติ่มซำนะครับ เมนูที่หนึ่งครับฮะเก๋ากุ้งทัฟเฟิลตัวกุ้งเนี่ยจะหวานเด้งนะครับ มันหอมกลิ่นทัฟเฟิลอร่อยได้ไม่เลี่ยนเลย เมนูที่สองครับซาลาเปาไข่เค็มลาวาไส้เยิ้มได้ใจ เมนูที่สามบะหมี่เนื้อสับซอสเซี่ยงไฮ้บะหมี่เส้นเด้งคลุกซอสเซี่ยงไฮ้สไตล์จีน หอมอร่อย เมนูที่สี่ข้าวหมึกคั่วพริกเกลือหมึกเด้งชิ้นใหญ่หอมพริกเกลือนะครับ เมนูที่ห้าข้าวกุ้งกระเทียมผัดหอมกระทะ แต่ถ้าอยากลองเมนูทานเล่นก็มีขนมจีบกุ้ง เกี๊ยวน้ำกุ้งก๋วยเตี๋ยวหลอดห่อกุ้ง ให้ลองชิมอีกด้วย อาหารราคาดีบริการเยี่ยมคลิกสั่งเมนูของร้านฮว๋าติ่มซำได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยจ้า